ระวังนะครับ ฝาหม้อร้อน นะหาผ้ามาจับ หนึ่งสองสามเห็นไหม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปันความรู้สู่ชุมชน โดยวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาค่ะ เทปนี้ของเรานะคะ ก็มีเกสสุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือผู้อำนวยการของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับคุณกาย
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไม่ได้อยู่ในครัวแล้ว
ครับ อ๋อวันนี้ คือสวนเราสวยร่มรื่นก็ออกมาข้างนอกนิดนึงสูดบรรยากาศ
อ่า มาสู่บรรยากาศข้างนอก แล้ววันนี้เมนูที่ผอ.จะนำมาเสนอท่านผู้ชมคืออะไรคะ
เอ่อคราวที่แล้วทำของคาววันนี้ก็จะเป็นของหวานขนมง่ายๆนะครับเรียกว่าขนมชักหน้า
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ คืออะไรคะขนมชักหน้า
เอ่อถ้าคุณกายไปตลาดเขาจะเรียกว่าขนมน้ำดอกไม้
ค่ะ อ๋อขนมน้ำดอกไม
นะครับที่เป็นสีๆและมีรูบุ๋มตรงกลาง
้ ค่ะ
นะครับ
เพิ่งรู้นะคะว่ามีอีกชื่อหนึ่งด้วย
อ่า
ค่ะ
นะครับ
เพราะอะไรเขาถึงเรียกขนมชักหน้าคะ
เอ่อเวลาที่เรานำขนมไปนึ่งเนี่ยหน้าเขาจะบุ๋มลงไป
ค่ะ อ๋อคนโบราณก็เรียกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อืม
งั้นก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันนั้นเราก็ต้องทราบส่วนผสมกันก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างคะ
วันนี้ง่ายมากมีแค่นี้เองนะครับมีแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แป้งเท้าเยม่อม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำลอยดอกมะลิซึ่งจะต้องแช่ไว้หนึ่งคืน
ค่ะ
แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าใช้มะลิที่บ้านได้เนี่ยจะดี
ค่ะ อ่า
จะปลอดสารพิษ
อ๋อเพราะเราไปซื้อตลาดเราไม่รู้ว่าเขาแบบใส่ยาฆ่าแมลงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ
ถ้าซื้อจากตลาดก็คงต้องล้างทำความสะอาดให้ดี
ค่ะ
นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
ขนมถ้าใช้แค่นี้จะเป็นสีขาว
อ่าค่ะ
อ่าต้องมีสีนะครับซึ่ง
ไม่สวย อ่าขนมน้ำดอกไม้ต้องมีสีค่ะ
วันนี้เราจะใช้สีจากธรรมชาตินะครับ
โอ้ค่ะ
อย่างเช่นนี้
อันนี้เราเก็บมาแล้วจากสวนของเราเอง
นะครับ อ่าจากสวนของเราเองนะครับดอกอัญชัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปตัดใบเตย
อ่าค่ะ
นะครับ
วันนี้เราจะทำกี่สีคะ
ส่วน วันนี้จะมีสีฟ้านะครับ
จากดอกอัญชันค่ะ
สีขาว
ค่ะ
สี
เขียวจากใบเตย
เขียวจากใบเตยแล้วก็สีเหลืองจากดอกแค่หวย
อ่าค่ะ
สีชมพูจากดอกดาหลาครับผม
อุ้ยโอเคค่ะอยากทานแล้วอะค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาไปเก็บวัตถุดิบกันก่อนเนาะ
นะ ได้ครับผม
โอเคค่ะไปค่ะ
โอเคนะครับไปเก็บวัตถุดิบกันเนี่ยครับ ต้นใบเตยของเราที่จะนำไปใช้ทำขนมนะครับก็ตัดต่อไปสักนิดหน่อยวันนี้ไม่ต้องเยอะ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับได้ใบเตยไปทำขนม เริ่มแรกเลยนะครับคงต้องผสมน้ำตาลทรายกับน้ำลอยดอกมะลิก่อนนะครับแล้วคนให้น้ำตาลทรายเนี่ยละลาย นะครับ
เทกันหมดเลย
ครับเมื่อผสมน้ำตาลทรายกับน้ำลอยดอกมะลิเรียบร้อยแล้วก็คราวนี้มาผสมแป้งนะครับแป้งข้าวเจ้าและแป้งเท้าเยมม่อมนะครับเอามาผสม นะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนวดนะครับ ค่อยๆใส่น้ำและนวดแป้ง อย่าลืมล้างมือก่อนนะครับทำทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำขนมนะครับแล้วเราต้องใช้มือนวดเราจะได้ใช้ มือเนี่ยสัมผัส นะครับ เมื่อเราผสมแป้งในครั้งแรกเราก็เทน้ำไปครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อแป้งเนี่ยได้ที่ ก็ผสมน้ำ ส่วนที่เหลือลงไปแล้วคนนะครับจนแป้งเนียน นะครับน้ำตาลไม่เป็นก้อน เมื่อเรา นวดแป้งจนได้ที่นะครับจากสีขาวเมื่อสักครู่เราก็นำสีธรรมชาตินะครับที่เรา ไปเก็บมาเนี่ยมาคั้นแล้วก็เอามาผสมนะครับวันนี้ สีที่เราเห็นนะครับนอกจากสีขาว ก็จะมีสีเขียวจากใบเตย นะครับ สีม่วงจากอัญชันนะครับ สีเหลืองจากดอกเก๊กฮวย แล้วก็สุดท้ายสีชมพูจากดอกดาหลา นะครับขนมพร้อมแล้ว เราพร้อมนึ่งเริ่มแรกนะครับก็คงต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับเมื่อเราต้มน้ำให้เดือดเสร็จเรียบร้อยเราก็นำถ้วยตะไลนะครับ ขึ้นนึ่ง นะครับให้ ถ้วยเนี่ยร้อนประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นเราจึงค่อยหยอดขนมลงไปนะครับ รอสิบนาทีนะครับแป๊บหนึ่งเมื่อเรานึ่งถ้วยตะไลนะครับจนร้อน ก็ถึงคราวที่จะนำขนมเนี่ยมาหยอดนะครับ ก่อนหยอดอย่าลืมที่จะต้องคนนะครับไม่ไม่ให้แป้งมันนอนก้นนะครับ จากนั้นก็ หรี่ไฟนิดนึงด้วยไม่งั้นจะร้อนเกินนะครับเราจะหยอดลำบาก ก็ จำนวน หนึ่งช้อนโต๊ะจะพอพอดีนะครับกับขนมหนึ่งถ้วย เมื่อเราหยอดขนมเสร็จเรียบร้อยครบทุกถ้วยนะครับจากนั้นก็ปิดฝา นึ่งไว้นะครับประมาณสิบห้านาทีด้วยไฟแรง เมื่อขนมสุกเรียบร้อยก็จะนำมาแกะ ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีคราวนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าขนมของเราจะออกมาหน้าตาอย่างไร นะครับ ระวังนะครับฝาหม้อร้อน นะหาผ้ามาจับ หนึ่งสองสามอย่างนั้นแน่น อ๋อ นี่ครับขนมของเรา เนาะเสร็จแล้วก็นำออกจากซึ้งนะครับแต่ว่าเตรียมน้ำไว้ด้วยไว้หล่อถ้วยให้เย็น เมื่อเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้แคะขนมได้นะครับ ท่านผู้ชมเมื่อขนมเนี่ยเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาแคะออกจากถ้วยตะไลนะครับ ง่ายๆก็คือจับขนมขึ้นมาแล้วใช้ไม้จิ้มนะครับแทงลงไปแล้วก็วนไม้ นะครับ และนำออกจากถ้วย นะครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการนำขนมออกจากถ้วย นะจิ้มไม้ลงไปนะครับ แล้ววนไม้ให้รอบ นะครับ แล้วก็เอียงถ้วยเพื่อนำขนมออกมานะครับ เราก็จะได้ขนม ชักหน้าหรือขนมน้ำดอกไม้นะครับเพื่อจัดเสิร์ฟคุณกายครับขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ
เนาะเป็นไงน่าทานไหม
น่าทานมากค่ะ แล้วก็ดูทำไม่ยากด้วยนะคะ
ใช่ครับทำง่ายมากมีแค่แป้งน้ำตาลแล้วก็น้ำลอยดอกมะลิ
ค่ะ
เห็นไหมครับนี่คือ ภูมิปัญญาของคนไทย
ค่ะ
ในการที่จะนำแค่แป้งนะครับแล้วก็ สีผสมอาหารก็ทำจากธรรมชาติทั้งหมดมาทำขนมง่ายๆซึ่งขนมชักหน้าหรือขนมน้ำดอกไม้เนี้ยก็นิยมทำในการรับรองแขก
อ่า ค่ะ
หรือเช้าๆจะทำขนมใส่บาตรแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ
อ้าว น่ารักน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะคะ
เอาเลยเชิญเลยครับผม
ค่ะ ที่วิทยาลัยดุสิตธานีของเรานะคะ มีหลักสูตรให้ท่านผู้ชมนะคะ เลือกสรรมากมายค่ะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะ หลักสูตรระยะสั้นสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ มีหลักสูตรขนมไทยแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เรายังมีหลักสูตรปริญญาตรี สี่ ปีนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะจบมัธยมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่อยู่ด้านตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะกายกับผอนะคะ ก็ต้องขอตัวนะคะ ไปรับประทานขนมชักหน้าของเราก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ครับผมบ๊ายบาย
ย